พวกเราจะรู้ธรรมเห็นธรรมก็ตรงนี้แบบแรกเห็นความเป็นอนัตตาแล้วนะ แบบที่สองเราจะเห็นว่า มันมีแต่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ เราจะเห็นแต่ความที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย ขณะที่เสียงนี้กระทบ มันก็ไม่ได้เป็นอะไร ขณะที่สิ้นเสียง มันว่างไม่มีอะไรนี้นะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไร ขณะที่มีเสียงมากระทบมันก็ไม่ได้เป็นอะไร มันมีการรับรู้แต่มันรับรู้แบบไม่ได้เป็นอะไร พอสิ้นเสียง มันก็ไม่มีอะไร มีเสียงมากระทบมีอาการรับรู้แต่มันไม่ได้เป็นอะไร มันไม่มีอะไร พอสิ้นเสียงไม่มีอะไรมากระทบ อาการรู้สลาย สิ่งที่มากระทบก็ไม่มี พวกเราเรียกตรงนี้ว่ามันว่างมันไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไร ไม่ต้องไปเรียกมันว่าเป็นความว่างก็ได้ มันเป็นความว่างเปล่าที่ไม่ต้องการภาษามาบอกว่ามันว่างเปล่า มันรู้ด้วยธรรมชาติของมันโดยที่ไม่ต้องเอาภาษามาบอกว่าใครรู้ มันไม่ต้องการภาษาธรรมชาตินี่มันเป็นวิมุตติ มันเป็นธรรมชาติที่เป็นต้นกำเนิดของธาตุปรุงแต่งทั้งหลาย แค่นั้น รูปธาตุเป็นธาตุปรุงแต่งนามธาตุก็เป็นธาตุปรุงแต่ง นามธาตุก็คือความคิดนึกอารมณ์อาการ ที่กระเพื่อมอยู่ตลอดนี่คือนามธาตุ รูปธาตุก็คือไอ้ก้อนนี้หรือวัตถุธาตุทั้งหลาย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาจากธรรมธาตุ จากธาตุต้นกำเนิด นั่นก็คือจิตของพวกเรา พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่ามโนบุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมธาตุนี้มีมาก่อนทุกสรรพสิ่ง จำไว้นะ ทุกสรรพสิ่งมีขึ้นมาได้เพราะมีธรรมธาตุนี้ มันเป็นใหญ่เป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จได้ก็ด้วยธรรมธาตุนี้เลย นี่พูดชัดมากแล้วนะเนี่ย ที่พูดมาทั้งหมดนี้นี่คืออาการ ที่มันกระเพื่อมนะเนี่ย มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะ มันไม่ใช่เสียงด้วยมันไม่มีใครกำลังพูดมันไม่มีใครกำลัง